ไอ้นี่คือกัมมี่ใช่ไหมกัมมี่ใช่ไหมอะ
ก็ใช่นะสิ
นี่นะเหรอพลังในตระกูลของฉันน่ะ โอ้ แปลงร่าง
ซีรีส์ใหม่มาสค์ไรเดอร์กาบู
ตายแล้วเหรอ เรียกรถพยาบาลดีไหมเนี่ย
ถืออะไรมาด้วยเหรอของกินหรือเปล่าอะ อร่อย
ถ้าทุกคนมีความสุขก็คงดีเนอะ
ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เรื่องกินก็ต้องมาก่อนเสมอ
ทานแล้วนะครับ น่ากินสุดๆไปเลย
ความสุขจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อ กลายเป็นลูกกวาดแห่งความมืดมิดไปแล้วต่างหากล่ะ
เจ็บก็จริง แต่ว่านะ ของจริงมันต่อจากนี้
รานิวนะ ฉันจะเป็นคนกำจัดเอง แปลงร่าง
ฉันจะช่วยมนุษย์จากน้ำมือของพวกแกเอง
พวกมนุษย์ไม่ใช่ครอบครัวของเรา เป็นแค่ส่วนผสมของลูกกวาดแห่งความมืด
เลือกมาซะ ว่าจะเลิกยุ่งกับลูกกวาดแห่งความมืด หรือจะให้ฉันกำจัดนายทิ้งที่นี่
มหากาพย์การต่อสู้แบบชุ่มฉ่ำกับเหล่ามอนสเตอร์ต่างมิติกรานิวส์เพื่อปกป้องมนุษยชาติเรื่องราวของโชมะจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ซีรีส์ใหม่มาสค์ไรเดอร์กาบุออกอากาศตอนแรก1 กันยายนนี้ 9 โมงเช้าที่ญี่ปุ่น
อยากได้ขนมหวานอีกจัง
Ôi giời ơi.
ความน่ารักที่พลาดไม่ได้ของเหล่าขนมอย่างโกจิโซ ผู้สนับสนุนโชมะและคนอื่นๆในหลายๆสถานการณ์
จัดแถว
ไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวแต่สามารถใช้ร่วมกับไอเทมอื่นๆได้ด้วย ด้วยความช่วยเหลือของเหล่าโกจิโซทำให้มาสค์ไรเดอร์กาบุสามารถเปลี่ยนฟอร์มร่างต่างๆได้มากมาย ฟอร์มใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ดูน่ากินไปหมดเลยเอ้ยไม่ใช่สิแค่อย่าบอกใครเลย หวังว่าน้องๆหนูๆดูทางบ้านจะชอบกันนะครับ ดาวรุ่งจีจ๋าจุยซี่มาสค์ไรเดอร์กาบุ พวกเหล่าวายร้ายที่ปรากฏในเรื่องนี้ก็คือ ผู้นำบริษัทลูกกวาดยักษ์ใหญ่ที่น่าสะพรึงสโตมัสไฟเวลี่
นึกว่าจะตายด้วยแล้วซะอีก
เพื่อลูกกวาดแสนอร่อย
ศัตรูตัวฉกาจที่ครอบครองพลังแสนน่ากลัว กับแผนการลับที่หมายทำลายความสุขของผู้คน ดูสยองยังไงก็ไม่รู้แฮะ
เป็นฉันจะไม่พูดแบบนั้นหรอกนะ
ฮีโร่ใหม่สุดแกร่งแสนอร่อยมาสค์ไรเดอร์กาบุ เริ่มฉายวันที่ 1 กันยายนแหม น่าดูจังเลยนะ ก่อนผมไปผมชัชชี่ชาโดชาแมนบรรยายนะครับ